จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง การเคารพความเป็นส่วนตัว การปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลและความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น สอง การรักษาความปลอดภัย การป้องกันข้อมูลและระบบสารสนเทศจากการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาต สาม การไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ การเคารพและไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์และผลงานอื่นๆ สี่ การไม่แพร่กระจายข้อมูลที่เป็นเท็จ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนเผยแพร่ ห้า การไม่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด การไม่ใช้เทคโนโลยีในการก่อให้เกิดความเสียหายหรือการละเมิดสิทธิของผู้อื่น